Happy birthday
Happy birthday ใครดูหน้าตาเค้กมันน่าจะเป็นวันเกิดใครคะ
ป๊าป๊า
เออ
<laughs> เหมือนจริงล้อเล่น
นี่ นี่เขาทำเป็นเค้กรูปหน้าเจ้าของวันเกิด
อุ๊ย
วินนี่
ทุกคนวันนี้วันก็เสียงหายทุกคนวันนี้วันเกิดวินนี่อายุหนึ่งขวบ
โอ้โหวินนี่หนึ่งขวบแล้ว
คือ ก็เลยเอ่อทีนี้ก็เหมือนหาหาเค้กแหละแล้วก็มีทางร้านใจดีสนับสนุนร้านนี้เลยคือน่ารักมากคือมีหลายแบบนะทุกคนมีทั้งแบบที่เป็นเค้กแล้ว
ชื่อร้านว่า Patisserie
หัวน้องหมาโผล่มาหรือมีน้องแมวก็มีนะแล้วก็เอ่อมีที่เป็นแบบเค้กก้อนใหญ่ที่เป็นหัวเลยแต่เราเลือกแบบนี้แล้วก็เลือกสีม่วงสีชมพูแล้วก็เขียน
อืม
Happy Birthday วินนี่สีชมพูน่ารักมาก
ขอถามอย่างหนึ่งให้คนกินหรือให้หมากิน
ค่ะ ให้
หมา
ทุกคนอันนี้คือเป็นแบบว่า ingredient ที่หมากินได้ทั้งหมด
อืม
แล้วตัวครีมอ่ะ
ยกเว้นหมวก
ใช่ใช่แน่นะ
เช้า
เช็คแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วตัวครีมคืออะไรเด็กจิ๋ว
ใช่แหละ
ครีมเหรอเขาจะเป็นแบบที่หมากินได้อ่ะ
เอาจริงอ่ะถ้าเรากินได้อ่ะเอ้ยถ้าเรากินอาหารหมาได้เราก็กินเค้กหมาได้
หมวกหมวกกินไม่ได้
จริงไหม
หมวกน่าจะเป็นกระดาษ
หมวกเขาให้เอาออกก่อน
เออเอ้ยอย่าอย่าไว้
โอ้ยเดี๋ยววินนี่เห็นแล้วไม่ประทับใจ
ใส่ก่อนแล้วเดี๋ยวตอนวินนี่จะกินอ่ะเราว่าจะทันไหม
โอเค เขาบอกว่ามีหลอดดำข้างในซึ่งหนูว่าหลอดดำ
มีอะไรนะ
อ๋อหลอดดาม
อ๋ออืม
ซึ่งหนูว่าหนูไม่แน่ใจว่าพอชั่นเนี้ยคือให้หมากินรอบเดียวหรือว่าแบ่งกินคะ
แปลว่ากินรอบเดียววินนี่กินหมด
วินนี่กินหมด
ใช่ไหม
แต่
วินนี่
คือมัน
ว่าหนู
กินหมดแน
มันเท่าอาหารมันอะ
่
หนูช่วยดมหน่อยไหมมันทำจากอะไรอยากรู้ พวกตับบดหรืออะไร
เหมือนเขาให้หนูเลือกว่าจะเอาเหมือนเนื้อไก่เนื้อวัวหรืออะไรอย่างงี้ด้วยนะ
อ๋
อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ
เดี๋ยวอะไร
Patisserie Pet Bakery Shop ค่ะ
เขาน่ารักมากพี่น่ารักมาก
ไม่แล้วกล่องเขาสวยมากประมาณนี้คือเธอมาตอนที่กล่องมันได้อันนี้ไปแล้วแต่จริงๆแล้วอ่ะเขามาอย่างนี้ค่ะ
โอ้โนกล่องสวยกว่าเค้กคนอีก
กล่องสวยมาก
มีเนื้อไก่เนื้อวัวแล้วก็แซลมอน
โอ้โหส่วน้ประกอบดีนะ
โอ
หนูเลือกเป็นไก่เพราะว่าคิดว่าวินนี่น่าจะชอบไก่หรือเปล่า
อืม เนี่ยดูดิ
เฮ้ยน่ารักมากร้านน่ารักมาก
สวยมากอะกล่องคือแบบงามมากอะเมื่อกี้มัน
คือเพชรเบเกอรี่ช็อปแสดงว่ามันเป็นหมากิน
เราเราลอง
เป็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่กลับ
ไก่
คุณแม่แล้วที่กากคาเฟ่ไม่มีกล่องสวยแบบนี้เหรอ่
เข้าไปไหมฮะ ใช กล่องสวยมากนี่จะประกอบให้ดู
เขามีเขามีเอ่อเขียนละเอียดมากเลยนะแบบว่าด้านในจะมีเค้กหลอดดำอยู่แล้วก็รบกวนแช่เย็นทันทีหลังได้รับเค้กหากยังไม่ได้รับประทานแล้วก็จะมีการตกแต่งหมวกปาร์ตี้แนะนำให้เอา ออกก่อนน้องๆทาน
ไม่ถึงข้างในเค้กมีหลอดอยู่ถ้าเผื่อวินนี่กัดเข้าไปแล้วทำไงเราต้องหั่นก่อนแม่ต้องหั่นก่อนเอาหลอด
น่าจะใช่ ล้วงปาก
เราต้องหั่น
ออกก่อน
แสดงว่าเราต้องหั่นก่อนแต่หนูอยากให้วินนี่เห็นอันเนี้ย
ก่อน นี่อย่างนี้
ถ้าเห็นปุ๊บเขา
ดูกล่องดิ
ไม่ใช่เห็นผ่านกระจกก็ได้
อืมอ่ะนั่นเตรียมมีดขึ้นไปมีดพลาสติก
อ๋อ แต่เราไม่เป่าเทียนนะเราว่าอันตรายเดี๋ยววินนี่งับเทียน
อาเตรียมมีด เคยเห็นคลิปอันนี้ไหมที่คนจีนแบบให้เค้กหมาแล้วมันหันหลังหรืออะไรเงี้ยแล้วไฟจุดหางแล้วมันก็สายหางอย่างเงี้ยแล้วคนก็กรีดกรีดกรีดอ่ะ
ไฟติดหางหมาเหรอ
เออหมาก็ได้นี่แหละไฟติดหางหมาแล้วมันก็ดิ๊ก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 แล้วคนก็กรีดกรีดกรีดแล้วผ้าดูดูดูอ่ะ
จริงเหรอเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาถาดมาลองดีกว่าเพราะว่ามันน่าจะเลอะเทอะป่ะหรือว่าต้องหั่นนี้
ใช่ เรายกหนีไปเลย
ไม่มันเลอะแน่ๆเดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อนเอาถาดอะไรดี
เนี่ยเรา
กระมัง
กะละมังเหรอไม่ไม่เรามีถาดพลาสติก
หนูคิดว่าหั่นครึ่ง หนูคิดว่าหั่นครึ่ง
ได้
เราจะได้เห็นข้างในด้วย
ไม่แต่ถ้าหั่นครึ่งหนูต้องหั่นหน้าวินนี่นะ
ไม่เห็นเป็นไรเลย
อันนี้งั้นเดี๋ยวเรามีดขึ้นไปด้วยเหรอ
แล้วป๊าอยาก
เฮ้ยหนูเพิ่งเห็นมีอุ้งเท้าหมาด้วยน่ารักมาก
มีดพลาสติกได้ไหม
เฮ้ยเขาทำละเอียดเหมือนกันนะ
คือ ป๊าอยากรู้ว่าครีมมันคืออะไรจิ๋ว
เราไม่มีมีดพลาสติกอ่ะ
ตอนนี้หนูเอานิ้วจิ้มครีมชิมดู
ป๊าป๊าชิมหนูไหมล่ะ
อืม
ไม่อะครีม
มันมีร้านอะไรนะสตาร์บัคหรอหรืออะไรอ่ะที่เขาจะแจกครีมหมาให้หมาเลียเลียเลียเหมือนวิปครีม
อ๋อเขาเรียกอะไรนะพับคัพเอ้ย
พับเออ
พับคัพ
อะไรสักอย่างอ่ะเออนั่นน่ะ
พับคัพ แต่ประเทศไทยไม่มีหรือเปล่า
เออไม่รู้ประเทศไทยมีหรือเปล่าไม่แน่ใจ
สตาร์บัคไทยอะ แต่ไม่มีกลิ่นแบบกลิ่นคาวหรืออะไรอย่างเงี้ย
เก็บกล่องไว้ได้ไหมเอาไว้ใส่เค้กให้ลูกค้าเราอ๋อไม่ได้มันเขียนว่าเพชร
ไม่มีกลิ่นอะ
เค้กบาร์
มันไม่มี มันไม่มีกลิ่นอะแต่หนูอยากชิมมันหนูอยากรู้ว่ารสชาติเป็นไง
Patisserie
อ่ะไปหาวินนี่กันค่ะ
เออชิมมาชิมมา ชิมดูมา
แม่ชิม
โอ้ก็ไม่
แม่ชิมนี้เหรอ
เนี่ย จืด
ฮะ
จืดสนิท
อ๋อหมาห้ามกินเค็ม
เพราะว่าหมาไม่ให้กินน้ำตาลหรืออะไรอย่างนี้ไง
ใช่ขนมหมาไม่ควร
จืด จืดสนิท
จริงเหรอ
เย็นเย็นจืดสนิทเอาเพื่องออกตู้เย็น
ไม่ค่ะไม่มีกลิ่นคาวไม่มี
ไม่แล้วมันจะอร่อยเหรอ
อ๋อไส้ข้างในเป็นไก่หรือเปล่าไงที่เขาให้เลือกค่ะ
นี่ค่ะ
ป่ะ
อ๋อเขาให้ส่งรูป reference หมาด้วยนะแล้วหนูอะส่งรูปวินนี่ที่อย่างเงี้ยแลบลิ้นไป
อ๋อ อ๋อ
ก็เลยได้แลบลิ้นมาน่ารักมาก
ป่ะ มา
มาเดี๋ยวเราจะไปถ่าย
เราจะไป happy birthday เทียนเทินไม่ต้องเอานะคะเพราะว่าอันตราย
Happy Birthday วินนี่กัน ซึ่งหนูเป็นคนถือเนี่ยมีสิทธิ์เสี่ยงจะตกก่อนที่จะถึงวินนี่ไหมเอ่ย
นอกจากตื่นแล้วมีอาจารย์ด้วยจ้ะ
ถือดีๆตื่นเต้นมากเลยอะเดี๋ยวต้องไล่ตามเช็ดปากเลย
<laughs> ต้องดำ เอามีดไปยังคะ
เอามาแล้วฮะ
เฮ้ยเดี๋ยววันเกิดซัมเมอร์ เผื่อมีเค้กนกให้นกกินนะ
เค้กนกเออเขามีมาเค้กนก
ไม่เคยเห็นนะ
แต่เราไม่รู้ซัมเมอร์เกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะเพราะว่าเรารู้วันเกิดวินนี่เพราะเขามีแบบใบเพชร
ใช่ไหม มีใบ pedigree ไงไม่ใช่
โอ้ เออรู้เปล่าว่าใบ pedigree ถูกแล้ว
pedigree มันยี่ห้อหมาไม่ใช่
ว่าแต่ว่ามันเป็นใบใบที่เป็นใบอันเนี้ยเขาเรียกว่าใบ
อ้าวจริงเหรอ
pedigree นี่เราจะบอกว่าตอนนี้เขาให้เอาหมาไปขึ้นทะเบียนหมาแมวที่บ้านไปขึ้นทะเบียนฝังไมโครชิปแต่อย่างวินนี่อ่ะไม่ต้องไปก็ได้เอาใบไมโครชิปไปเพราะว่าเขาฝังมาแล้วจากที่ฟาร์มใช่ไหมแต่ว่าเราต้องเอา
ฮะ วินนี่มีชิปอยู่ข้างใน
ใช่เราต้องเอาโม่ยองเจมไปฝัง
คือตอนนี้วินนี่มีชิปอยู่ในตัว
ใช่มันอยู่ข้างหลังตรงนี้ที่ที่วันที่ไปแล้วพี่เขาเอาเครื่องมาอ่านตรงข้างหลังไงว่าเออตัวนี้ แบบประวัติอะ
เดี๋ยวฟังก็ถามถ้าไม่ฝังไมโครชิปฝัง choc chip ได้ไหม
น่าจะอร่อยนะ
อะไรอะ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday
Dear Winnie
Winnie Happy
Happy birthday to you
birthday to you ดูหน้าหมางงไอหมาเด็กหนึ่งขวบแล้ว
งงไม่เข้าใจ คืออะไรมาเล่นอะไรกัน
ถ้า ถ้าเข้าไปนี่จะ
เละ
เละ
เลยเลยจะต้องร้องกันอย่างนี้ก่อนเพราะว่าไม่งั้นเค้กมันจะเละ
วินนี่ ใช่วินนี่ดูอันนี้เค้กหนูนะกินได้
เชื่อไหมว่าถ้าเอาวางแล้วป้าสั่งให้มันซิดซิดคอยมันจะคอยไหม
นี่ ไม่คอย
คอยคอยเอาเอาดิ
คือเราจะต้องถ่ายเค้กคู่กับวินนี่เราจะทำยังไงดี
มาสั่งได้
อ่ะงั้นป้า
ไปเข้าไปดิ
ไม่นะ
สั่งนะ
เออ
อ่ะพิมพ์คอยถือไว้นะ
ไม่นะ
ป้าสั่งนะ
เข้าไปดิ
ยา
อ่ะเข้ามาเข้ามา
สั่งไม่ได้หรอก
เออป๋าหนีบหัวน้อง
เฮ้ยปานิดทำไม
เฮ้ยมันรวดเร็วมากเลยหลุดมาแล้วอ่ะนี่เข้ามามาวินนี่มา
ใช่ อ่ะวินนี่ถ่ายรูปคู่กับพี่พิมพ์ก่อน
นั่งนั่งวินนี่
เห็นไหมมันรู้มันได้กลิ่นมันได้กลิ่น
ไหน วินนี่วินนี่มานั่ง
อ่ะ sit sit ป๋าสั่งน้อง
นั่ง วินนี่นั่ง นั่งวินนี่
ป้ามันรู้ป้ามันรู้ป้า
เออ
Good boy ถ่ายรูปก่อนได้ไหม
เออ sit เออเขาไหว้แล้วเขาเขาให้มือใหญ่เลย
อ่ะ goodbye goodbye
แสดงว่าเขารู้ว่าเป็นอาหารเหรอ
เขาได้กลิ่นแน่เลย
อ่ะแล้วเราจะถ่าย เราจะถ่ายรูปกับเขายังไงดีอ่ะ อ่ะป๋าถือแล้วเราถ่ายอ่ะป๋าถือนะให้เขานั่งเร็ว
สี
นั่งมองแล้วเออคอยนี่
ป๋าป๋าหันเค้กมาทาง
แม่ป้าเอาเค้กลงไป
คอย
นี้ป๋าหันเค้กมาทางนี้
คอยคอย คอย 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 คอย
ป๋าช่วยหันหน้าเค้กมาทางนี้ได้ไหม
คอย คอยดี
เอาไปใกล้ๆหน่อยเอาไปใกล้ๆหน่อย
ดี ดีคอย คอย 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 คอยไปก่อนคอยคอยทีนี้คอยก่อน
เก่ง
อะไร
คอย
มาก
ปะพิมพ์ขยับ
พอแล้ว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 
เดี๋ยวแม่ยังไม่ได้หนึ่งเร็วเร็วเร็ว
หนูได้รูปเต็มเลย
คอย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 
หนูได้รูปเต็มเลยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
โอเคพอละ
อ่ะทานก่อนเมื่อกี้ดึง
โอ้ยเห็นหมาคนอื่นเขากินเขาเลียอย่างเดียวไงเขาไม่ได้กัด
เมื่อกี้ดึงหลอดออกมาแล้วนั่นนี่คือหลอด
ใช่ ข้างในน่าจะไม่มีแล้วเนาะใช่ไหม คือถ้าวินนี่กินมันก็น่าจะคายออกมาแหละวินนี่กินได้
อ่ะ อ่ะ Happy birthday to you อุ้ยกินใหญ่เลยอ่ะ
มันไม่ได้กินมูมามขนาดนี้มันเลีย
โอ้ตอนแรกแม่นึกว่าเขาจะงับแบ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 บนี่เขากินดีนะอย่างนี้เขาจะไม่กินหลอดใช่ป่ะ
โอเค
ใช่ เฮ้ยอร่อยไหมวินนี่
อืม อุ้ยน่าจะชอบนะเพราะว่าดูแล้วมันเป็นเหมือนไก่ใช่ป่ะข้างในไก่บดตับบดอะไรอย่างงี้ป่ะ
เฮ้ยเขาเลียนี่
นี่ให้เป็นข้าวเย็นเลยปะ
นั่นน่ะสิ
น่าจะต้องให้ข้าวนิดนึงนะ
แล้วไอ้ตรงสีม่วงคืออะไรอะลูก
นั่นน่ะสิอุ้ยเขาชอบเขาชอบ
อร่อยไหมลูก
นั่นแหละ
ทำไมวินนี่รู้ว่าเป็นของกินน่ะ
นั่นน่ะสิได้กลิ่นมั้ง
ไม่เวลาแม่ไปเห็นข้าวแม่ก็รู้ว่าเป็นของกินนะ
อ๋ออาจจะได้กลิ่น เออ
ฮะ
เออขอบคุณมากค่ะป๋า
นี่เขาไม่ได้กัดนะเขาเลียเอาอะเขารู้ได้ยังไงอะ
อ๋อรู้มันเป็นของกัดไม่ได้อะมันบดเละๆไงมันไม่สามารถกัดได้
background ไม่สวย
เอ๊ะคุณแม่ย้อนมาถึงไอเนี่ยเมื่อเดือนที่แล้วเป็นวันเกิดป้าแล้วลูกมีเค้กให้ นะมีปะ
ลูกเมียลืมหมดว่าวันเกิดป๋าใจ
ไม่มีเหรอ อ้าว
แล้วโทรไปบอกลูกไอ้ไลน์ไปบอกลูกลูกอยู่โรงเรียนลูกบอกเฮ้ยวันนี้วันเกิดป๊าเหรอแล้วลูกเขียนการ์ดเอากระดาษสมุดอะมาพับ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 เขียนอย่างรวดเร็วกลับมาป๊าได้การ์ดอันหนึ่ง
ข้างในมีขนมปังหรือเปล่าเนี่ย
น้องเป็นเหมือนขนมปัง
เขาไม่กินเลย
เออสงสัยก็ไม่ชอบ
กินกิน
มันกินไม่ได้มันเป็นขนมปังมากเอ้ยแต่แบบ
เชื่อสิ
ระดับวินนี่นะตุ๊กตาก็ฉีก
ยังไงก็กิน
ขาไม้ก็แทะเขาก็น่าจะกินได้นะ แต่เขากำลังงงอยู่มั้ง
เขาหนูว่าเขารู้ว่าอันเนี้ยพิเศษ ค่อยๆกินเนี่ย
เนาะเหรอ
หนูว่าเขารู้ว่าวันนี้วันพิเศษ
วันนี้วันเกิดใครนะ หนึ่งขวบ เฮ้ยใจเย็นๆวินนี่โอ๊ยหยุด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 อย่าเอาไปเลอะหมดไม่มีใครแย่ง
ก็เขานึกว่าแม่จะแย่งเขาไงแม่อย่าวิ่งตาม
มันมันเหรอไม่รู้อะไรบดแล้วก็มีเนื้อไก่ฉีกอยู่ในนั้น เออแล้วแม่ก็ต้องถือเมื่อยอย่างเงี้ยอ๋อ ลูกกลัววินนี่เมื่อยแต่ว่าให้แม่ถือไว้
ใช่
<laughs> ไม่ต้องกลัวแม่เมื่อย วินนี่
มีความสุขไหม
ว้ายตายแล้ว
มีความสุขไหม
อืมอ่านี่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 
ก็ลากันไปก่อนนะคะกับวันเกิดวินนี่หนึ่งขวบแล้ว เวลาผ่านไปไวมากคือเราอยู่กับเขาทุกวันเนี่ยเราไม่รู้สึกว่าเขาโตขึ้นนะแต่พอเด็กจิ๋วกลับไปดูรูปหรือแบบคลิปเก่าๆที่แฟนคลับตัดอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยวินนี่มันเคยหน้าตาแบบนั้นด้วยหรอก็เลยแบบเวลาผ่านไปไวมากขอให้วินนี่มีความสุขมากๆอยู่กับเราเป็นนานๆอายุยืนยาวนะคะ